My punches are faster than lightning.
สวัสดีครับ คุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่าน และวันนี้คุณอยู่กับผมช่อง Super Jackk ครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการคอมโบฮีโร่ที่มีชื่อว่า Qi ครับ แม่สาวซาลาเปาของเรานั่นเองครับ ดูครับเธอกินซาลาเปาอย่างอร่อยอร่อยครับ เดี๋ยว skill การคอมโบอะไรต่างๆ เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมไปในห้องทดลองกันครับ ไปครับตอนนี้เราก็อยู่ในห้องทดลองแล้วครับ skill ของ Qi นี่ก็จะมีถึงสาม skill ครับ และ skill ติดตัวอีกหนึ่ง skill ครับนะครับ skill หนึ่งก็คือการพุ่งไปนะครับ แล้วก็สร้างความเสียหายกายภาพแก่ศัตรูครับ แล้วก็ stun ศัตรูถึง ศูนย์จุดห้า วินาทีครับ ส่วน skill ที่สองครับ เป็นการปล่อยคลื่นพลังไปครับ เราก็สร้างความเสียหายทางกายภาพอีกครับ แล้วเราก็จะได้ buff การโจมตีไว้ครับ พร้อมกับลดเกราะศัตรูเป็นเวลา ห้า วินาทีนะครับ ส่วน skill ที่สามนี่ก็คือการ ultimate ครับ ปล่อยคลื่นพลังไปครับ พร้อมกับผลักศัตรูไปในทิศทางด้านหน้าของ Qi นะครับ ก็เป็น skill ระยะใกล้นะครับ แต่ก็เป็นตัวที่สามารถเจาะเกราะศัตรูที่มีเกราะเยอะๆได้ครับ ถ้าเป็นตัว carry หรือตัว mage บางๆนี่ก็จะกินง่ายหน่อยครับ เพราะว่าเขาเข้าไปล้วงได้ง่ายอยู่ครับ เหมาะสำหรับไปเล่นเลน Dark Slayer นะครับ แล้วส่วนคอมโบของ Qi นี่ เดี๋ยวเราจะมาลองทำให้ดูกันครับ จะเป็นการผลักศัตรูเข้ามาหาป้อมของเราครับ ประมาณนี้ครับ ก็กด skill หนึ่ง stun ให้มันลอยไปก่อนครับ แล้วค่อยผลักมันกลับมาในทิศทางที่เราพุ่งมาเมื่อกี้ครับ เราจะใช้คอมโบกับ flicker ก็ได้นะครับ ใช้ flicker พุ่งไปก่อนครับ แต่ตอนนี้ผมไม่ได้เอามาครับ ผมเอา เอ็กซ์ คิว มาครับ ก็เอา flicker พุ่งไปก่อนแล้วค่อย ulti กลับมาก็ได้นะครับ เดี๋ยวในดูอีกรอบครับ เดี๋ยวเรา cooldown ultimate มาก่อนครับ เนี่ยครับ ก็ประมาณนี้ครับ พุ่งไปครับ อ่า ผลักมันกลับมาทางป้อมของเรานั่นเองแล้วครับ เดี๋ยวถ้ามีเพื่อนรอซ้อนเพื่อนเราก็สามารถเติมได้ครับ เดี๋ยวเราไปทดลองเล่นภายในเกมกันครับ ไปครับ let's go มาแล้วครับ ตอนนี้เรามาอยู่กัน ใน หนึ่งหนึ่งโหมดนะครับ จะมาทำ combo กับ flicker ครับ ultimate ของเราครับ เปิดเกมมาแล้วก็อัพ skill หนึ่งนำไปก่อนนะครับ เป็น skill ควบคุมครับ เอาไว้พุ่งใส่ศัตรูแล้วก็ stun ครับ แล้วเราจะมาอัพ skill สองยาวๆกันเลยครับ ซึ่ง skill สองนี่ก็จะ สามารถเพิ่มเลือดให้เราได้ด้วยครับ และเราก็จะโจมตีไวขึ้นนะครับ แต่เกมนี้เรามาเจอกับติวเชียนนะครับ แต่เราก็หลบ skill ของติวเชียนได้ง่ายอยู่นะครับ เดาทางง่ายนะครับ แต่ถ้าโดนนี่ก็เจ็บอยู่นะครับ เก็บเลือดไปหนึ่งทีครับ ติวเชียนครับ มีให้เก็บก็เก็บไปครับ skill สองไปครับ อ้าวโดนแล้วครับ เจ็บอยู่นะครับ ครึ่งหลอดเลยครับ เหมือนเราต้องออกกันเวทแล้วครับ ตานี้ อืม อืม ขอออก Broken Spear เจาะเกาะก่อนเลยครับ อืม โดนครับ เอาเอาสิครับ มาครับ combo ของเราอืมดันไปครับ first blood ครับ พลังขึ้นเต่านะครับ เห็นไหมครับเมื่อกี้ ขอสัมผัสป้อมหน่อยเถอะ อืม ประมาณกลางๆเกมนี่ก็ น่าจะบางเฉียบอยู่ครับ ติวเชียนครับ เราก็จะมี skill เจาะเกราะเพิ่มมากขึ้นครับ แนะนำให้ อัพ rune เจาะเกราะมานะครับ เจาะเกราะกายภาพครับ เอามาคู่กับ rune fighter ก็ได้ครับ ซึ่งตัวนี้ผม ผมชอบเล่นกับ rune fighter นะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีกับเจาะเกราะด้วยครับ ได้เลือดนิดหนึ่งครับ พยายามออกของป้องกันสักชิ้นก็ได้นะครับ จะทำให้ พยายามออกของป้องกันสักชิ้นครับ จะทำให้เรายืนได้นานขึ้นครับ และเข้า เข้าเวลาเข้าปะทะไฟนี่เราจะได้เปรียบมากๆครับ เอาติวเชียน ulti มาแล้วครับ ขอ ulti กลับหน่อยครับ อืมเสียท่าให้ติวเชียนไปนะครับ มัวแต่คุยครับ <laughs> ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเรามาแก้แค้นครับ เหมือนจะต้องออกเจาะเกาะจริงๆแล้วครับ แต่ติวเชียนเขาไม่ออกรองเท้ามานะครับ เก็บเลือดอีกแล้วครับ อืม ไม่โดนนะครับ ติวเชียนหัดมาใหม่ creep เยอะมากๆเลยครับ ตอนนี้ขอเคลียร์ creep ก่อนครับ เดี๋ยวเราจะต้องออกกันเวทเป็นชิ้นต่อไปนะครับ นี่ครับ เจ็บไหมครับ เจ็บไหมครับ เจ็บไหมล่ะครับ เจ็บไหมล่ะครับ เลือดเกือบหมดหลอดนะครับ ไม่ไหวนะครับ ต้องออกกันเวทนะครับ ของ damage ไว้ที่หลังครับ ออก Broken Spear มาสักชิ้นก่อนครับ flicker ของเราพร้อมแล้วครับ พร้อมจะทำ combo พลังขึ้นเต่าครับ
Baby, we can get hot, maybe it's a long shot. We should throw it back right now, now, now. Then in a little while, I see you start to
อือหือ
You thought you forgot
อือหือ เจ็บไหมล่ะ เจ็บไหมล่ะนั่น เดี๋ยว เดี๋ยวเราเราได้ป้องกันเวทนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปบวกกับติวเชียนอีกทีครับ เดี๋ยวผมขอถอยก่อนครับ ก็ผมก็แนะนำให้ไปยืนเล่น Dark Slayer นะครับ หรือไม่ก็เอาเป็นฟาร์มป่าก็ได้ครับ สำหรับใครที่เล่นฟาร์มป่าเป็นประจำอยู่แล้วครับ เขาก็จะไปฟาร์มป่ากันครับ ตัวนี้ครับ แต่ผมไม่ค่อยได้เห็นนะครับ ผมเห็นเขามายืนเลน Dark Slayer ครับ ไปยืนโซโล่ได้เก่งมากๆเลยครับ ตัวนี้ ultimate กลับไปครับ เข้าป้อมไหมครับ เอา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 ไม่เล่าตีเช่น เอาไม่เล่าเอาไม่เล่าเอาเอาเอาไม่เล่านายไม่มีรองเท้า เอาไม่เล่า นี่ใจเย็นครับ เดี๋ยวเขาป้อมไปเขาแช่แข็งครับ เอาเอายังออกมายังออกมา ฝากไว้ก่อนครับติวเชียน เดี๋ยวมาคืนได้กันเวทแล้วครับ ต่อไปก็เป็นโอมี่อาร์มครับ stun ไปหนึ่งทีครับ stun ไม่ได้นะครับ ติวเชียนเขามีกันสถานะครับ พยายามกะจังหวะดีๆครับ เขาป้อมไปเลยครับ แล้วก็ ultimate กลับมาครับ พลังขึ้นเตาพร้อมกับ skill สองครับ สวยครับ เลือดเราลดเพียงนิดเดียวเองนะครับ เมื่อได้กันเวทมาครับ สบายแล้วครับเกมนี้ เดี๋ยวผมขอเอาติวเชียนอีกตัวครับ ผมก็จะการเอ็นป้อมแล้วครับเอาครับ ติวเชียน ติวเชียนจะไปไหนครับ ultimate พลังขึ้นเตากลับมา stun ไปหนึ่งทีครับ รอ skill หนึ่งก่อนครับ อ่า stun ครับ แล้วก็ skill สองตามครับ เดี๋ยว flicker ครับ เอ้า ไม่ทันนะครับ flicker ตามไหมครับ skill หนึ่งครับ อืมอืมอืมตามถึงป้อมในแล้วครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมก็ตีป้อมจบเกมไปเลยครับ ส่วนจะไปออกโอมิอาร์มแล้วตามด้วย critical ก็ไม่เร็วนะครับ เมื่อมีของป้องกันชิ้นหนึ่งแล้วครับ เราก็ขึ้นเป็นเกาะเกิดเลยครับ หรือเฟลเลตโทสก็ได้ครับ ตาม step ที่พวกคุณเคยเล่นถนัดกันเลยครับ นะครับ เดี๋ยวผมก็ลาไปก่อนแล้วครับ ตีป้อมไหมครับ ติวเชียนเหมือนเขาจะไม่เล่นแล้วครับ ไปครับ พลังขึ้นเต่าเป็นหนึ่งทีครับ อ่า ก็ผมขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้แหละครับ เราจะมาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ ถ้าดูแล้ว กด ถ้าดูแล้วชอบ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยครับ ไปแล้วครับ